คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกะแอดเล่ได้เอาปลาไหลเผือกนะคะ เอามาลงไว้นำปู่นะคะท่านผู้ชมค่ะกะ หวังว่าเพิ่นจะรับรู้นะคะท่านผู้ชมว่าเฮามาขอโชคขอลาภเนาะ อ่ะ ได้เอามาลงในบ่อนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีขี้ตมขี้โคลนให้เพิ่นเล่นนะคะ มะขามหวาน มะขามหวาน ดกดก ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ เราจะมาขอ จุดธูปนะคะลองดูนะคะท่านผู้ชมค่ะว่า เพิ่นจะให้เราบ่เนาะเอาเพิ่นมาปล่อยลงแล้วก็ บ่อยากให้ถ่ายแอดเรนะคะท่านผู้ชมค่ะก็สิบ่เห็นหน้าเห็นตา เพราะว่าถ้า ตื่นเช้ามานี่ก็ ได้ดี เดี๋ยวเราจะเน้นไปที่เลขธูปนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดก็จะ มาทดลองจุดงวดแรกนะคะกับบ่อปลาไหลเผือกนะคะเฮาได้เอาปลาไหลเผือก ไผที่ติดตามนะคะจะรู้ว่าแอดเล่ได้ปลาไหลเผือกมานะคะแล้วก็ตอนนั้นเห็น 79เนาะก็มาออกอีกงวดหนึ่งเด้ท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า งวดวันที่1ที่เคยออก7ที่ออก69เนาะ คือลดแต้มไหมคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าอันนี้เฮามาขอหวยลาวเนาะเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกก็ทดลองเบิ่งเนาะเพราะว่า เฮาบ่สามารถที่จะจับเพิ่นขึ้นมาได้เพราะว่าเฮาได้เอาเพิ่นลงไปแล้วแหมคะท่านผู้ชมค่ะเฮาก็ต้องมาเว้ามาสวดมาขอเอาจั่งซี้แหมค่ะว่า ตัวเลขจะเข้าบ่เนาะอ่ะแอดก็จะขอจุด ธูปตัวเลขแล้วก็ ปู่เอ้ย ปลาไหลเผือกเจ้าขาปลาไหลเผือกเจ้าขาปลาไหลเผือกเจ้าขาวันนี้ลูกมาขอโชคนะเจ้าค่ะ รับรู้เด้อเจ้าค่ะ อ่ะ ปู่เอ้ย ลมจักหน่อยนะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปหาหม่องจุดธูปก่อนเนาะ ผู้ใด บักอ้วนบ่ ค่ะ อ่ะ เอ้ย ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เฮาก็จะขอโชคขอลาภปู่ผ่านเลขธูปนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขอบารมีเด้อเจ้าค่ะ หวยลาวพัฒนางวดวันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มครึ่งเด้อปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ขอโชคขอลาภหวยลาวแหน่เด้อ ปลาไหลเผือกเอ้ย พญานาคานะ พระองค์ ณ ที่นี่นะ ให้โชคให้ลาภผู้ข้าเด้อ มารับรู้เด้อ เจ้าค่ะ หวยลาว หวย ท่านผู้ชมค่ะ สอง เอา บ่ได้เว้าเล่นเด้ อ่ะ ขยับมาใกล้ๆ นะคะ ขยับมาใกล้ๆ เนาะ เลข 2 คือคล้ายๆ ไข่เลย อ่ะ ลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขจะเป็นจั่งใดนะคะ เนาะ อ่ะ ปู่เอ้ย เอาขึ้นมาให้คักๆ เด้อ หวยลาว ให้ลูกหลาน งวดวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 19 เนาะ เคาะน้ำให้เพิ่นรับรู้นะคะว่า ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ เจ้าค่ะเอ้ย เดี๋ยวผู้ข้าเอาอาหารมาให้ปลา คือสิมักอยู่ดอกเนาะ อย่าหนีออกไปไสเด้อ ผู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็สิฆ่ากิน รับรู้เด้อเจ้าค่ะ ตีน้ำให้เพิ่นรับรู้นะคะ ว่ามาขอโชคขอลาภเนาะ หวยลาวเด้อปู่เด้อ วันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มครึ่งเด้อปู่เอ้ย ก็ให้เป็นแนวทางอัศจรรย์ใจโลดปู่ ช่วงนี้ก็บุญกฐิน มนุษย์สานัง เพิ่นก็พากันทำบุญใหญ่นะคะ ต่อบุญต่อกุศลเด้อปู่เด้อ ก็จะได้เอาไปอันอิหยังเกาะ เติมบุญ ต่อบุญเด้อปู่ อ่ะ คือจั่งผู้ข้านี่ พอโชคแล้วผู้ข้าก็ได้ต่อบุญเติมบุญไปแล้ว แล้วก็รอบุญกฐินก็สิไปต่อไปเติมนำเพิ่นเด้อปู่ สิ่งใดที่ผู้ข้ากระทำดี สิ่งใดที่ผู้ข้า ก็ขอให้พญานาคาทุกพระองค์ได้บุญบารมีนำกันเด้อเจ้าค่ะ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคเด้อปู่เด้อ รับรู้เด้อเจ้าค่ะ ก็จะมีเสียงดังแหน่นิดนึงก็ขอโทษขออภัยนะคะ อ้าวหัวอาหารมาให้เด้อ ปลาน้อยปลาใหญ่เอาขึ้นมากินขึ้นมากิน ก็จะมีเสียงรถเพิ่นทำงานนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอโทษขออภัยเดี๋ยวเราจะปิดเสียงไว้นิดนึงนะคะ โชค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  ออกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือ ขอช่วงเช้านะคะท่านผู้ชมค่ะก็ คือจังขอ กับไอ้ไข่ก็ขอช่วงเช้านะคะงวดก่อนสังเกตว่าตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขบ่ไกลกันเลย ของไอ้ไข่24นะคะของปู่23นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราก็มาขอบารมีนะคะ ตุ้มปลาไหลเผือกนะคะที่แอดเร่เอาลงเนาะเฮาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะเฮาก็ บรรยายหลายก็บ่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะจักสิว่าจั่งใดเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานะคะท่านผู้ชมค่ะว่าเฮา จะไปวิเคราะห์ไตร่ตรองจั่งใดนะคะ ก็จะมีเสียงดังแหน่นิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็เพิ่นพากันเกตดินนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะเดี๋ยว ปิดเสียงไว้อีกนิดนึงนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ อยากบอกว่าธูปบ่ไหม้แล้วนะคะ เพิ่นให้แค่สองตัวนะคะท่านผู้ชมคะ เฮาจะลนอยู่บ่ เดี๋ยวแอดไปเอาเทียนมาลนเนาะค่ะ ธูปเพิ่นบ่ไหม้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ต้องลนแบบนี้เนาะ ก็จะมีเสียงดังนิดนึง ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะข้างหน้าเนาะ ขึ้นมาให้สามตัวตรงๆ นี่เด้อปู่เด้อ อย่าให้ได้ปิดได้บัง อย่าให้ได้ผิดได้คลาด ขอให้เข้าตรงๆ โลดเด้อปู่เด้อ มนุษย์สานังช่วงนี้ก็ไปทำต่อบุญกฐินเติมบุญ ปู่เอ้ย ก็ขอพึ่งพาบารมีจั่งซี้ล่ะเจ้าค่ะ ก็จะไปเป็นอิหยังก็สะพานบุญให้เนาะ พ่ออยากได้ดอกเงินดอกทองนะเจ้าค่ะ ไปต่อบุญเติมบุญปู่เอ้ย ก็เลยมาขอพึ่งพาบารมีปู่นั่นล่ะเจ้าค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มนุษย์สานังบ่มีหูทิพย์ตาทิพย์ ก็ได้แต่พึ่งพาจั่งซี้นะเจ้าค่ะ ก็ผ่านปู่นี่ล่ะ เฮ้ย อย่าว่าศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าศูนย์แล้วมาใกล้เคียงกันแท้เด้ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เดี๋ยวจุดเก้าดอกเจ้าที่ก่อนนะคะ แล้วก็จั่ง 16 ดอกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เอามาขอโชคขอลาภเพิ่น เอา เทียนดับแล้วคือ ผู้ใดเห็นบ่ เทียนดับแล้วเด้ เทียนดอกนี้ดับแล้ว ขึ้นมาใหม่ สิได้ไปเลื่อนเบิ่งใน โอ้ย วิดีโอบ่ฮอด บ่ฮอด มีผู้ขาเห็นเนาะ นี่เทียนดอกนี่อะดับไปแล้ว ลมเนาะ ลมแม่ฮะท่านผู้ชมค่ะ เทียนดับไปแล้ว แล้วก็ขึ้นมา เดี๋ยวสิอันนี้ให้เบิ่ง นี่เทียนดอกนี่ นี่เทียนดอกนี่นะ ดับไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ พอดีผู้ขาสิไต้ เอาลุกวืบขึ้นมา บ่ได้เว้าเล่นเด้ เอา นี่เห็นบ่ อ่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นดับไป เห็นบ่ นี่ดับไป นี่ดับจั่งซี้ล่ะ ดับจั่งซี้ล่ะ ดับจั่งซี้ล่ะ เพราะผู้ขาจะจุดขึ้นมา เอานั่น อุ๊ย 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 บ่ได้เว้าเล่นเด้ เบิ่งแน่หยา เอา เออ เนาะ เห็นอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ อ่ะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ เห็นอยู่ผู้เดียว วันนี้ผู้ขามาจุดธูปได้ขอกับปลาไหลเผือกกับองค์พญานาคา ช่วงนี้ก็บุญกฐินใหญ่ล่ะ อันนี้จุดบอกเจ้าที่เด้อเจ้าค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นเทพเทวดา 16 ศอกนะคะ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เลขหยังค่ะท่านผู้ชม มาแล้วบ่ เลข 6 นะคะ 236 นะคะท่านผู้ชมค่ะ